สวัสดีครับ ผมประจักษ์สุระขันธ์ เกษตรกรผู้ปลูกเห็ดนางฟ้าเห็ดขอนนะครับ บ้านสำโรง ตำบลค้อเหนืออำเภอเมืองจังหวัดยโสธร ที่มาทำเห็ดนางฟ้า ก็ได้ไอเดียมาจากท่านเกษตรอำเภอ ประโคนชัย จังหวัดบุรีรัมย์ซึ่งเป็นลุงของผม ซึ่งก็ท่านแนะนำให้ ทำเห็ดนางฟ้าเพื่อเป็นอาชีพเสริม ตอนนี้อาจจะเป็นอาชีพหลักของผมแล้ว เป็นไปได้สูงมากครับ การลงทุนของผม 25,000 บาท สำหรับเห็ดนางฟ้า วิธีการดูแลเห็ดนางฟ้ารดน้ำบ่อยๆ วันละ 3-4 ครั้ง ต่อวัน แต่อย่ารดน้ำเข้าตรงปากก้อนนะครับ เพราะจะทำให้ เชื้อเห็ดนางฟ้านั้นเน่าแล้วก็ไม่ออกดอกได้ ก้อนเห็ดผมขายก้อนละ 10 บาท ส่วนดอกเห็ดผมขาย โลละ 80 บาทครับ กำไรต่อเดือนของผม 15,000 บาท ครับ มีลูกๆหลานๆในชุมชนมาช่วยอัดเห็ดแล้วก็ให้คำแนะนำเขาวิธีการทำก้อนเห็ด ครับ ช่องทางการติดต่อ Facebook ประจักษ์สุระขันธ์ แล้วก็เบอร์โทร 0956061984 ครับ